ขีดขีดขีด ยินดีต้อนรับกลับสู่ Sqortcars วันนี้เราจะพาไปพบกับการรีวิวรถที่หลายคนรอคอย Toyota Travo 2025 รถยนต์อเนกประสงค์รุ่นใหม่ล่าสุดจาก Toyota ที่ผสมผสานความหรูหรา ความแข็งแกร่งและเทคโนโลยีล้ำสมัยเข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัว ใครที่กำลังมองหารถครอบครัวที่มีความสมบูรณ์แบบในทุกด้าน บอกเลยว่าห้ามพลาดคลิปนี้ เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอกของ Toyota Travo 2025 ที่ปรับโฉมใหม่หมดจดดีไซน์ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าขนาดใหญ่แบบโครเมียมรมดำ เสริมความดุดันด้วยชุดไฟหน้าเลดแบบใหม่ที่ดูโฉบเฉี่ยวและทันสมัย เส้นสายของตัวรถเน้นความเฉียบคมและทรงพลัง ฝากระโปรงหน้าถูกออกแบบให้มีความโค้งเว้าเพิ่มมิติอย่างลงตัว ส่วนด้านข้างของตัวรถมีการเพิ่มแนวเส้นตัวถังให้ดูยาวและกว้างขึ้นล้อแม็กขนาด 18 นิ้วลายใหม่ช่วยเสริมความสปอร์ตได้อย่างดีเยี่ยม กระจกมองข้างปรับและพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวเลดแบบไดนามิกและในรุ่นสูงสุดจะมาพร้อมราวหลังคาและสเก็ตด้านข้างที่ดูพรีเมียมมากยิ่งขึ้น ด้านท้ายรถก็ไม่น้อยหน้าดีไซน์ไฟท้ายเลดแบบใหม่เชื่อมต่อกันด้วยแถบโครเมียม เพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถฝากระโปรงหลังเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้า พร้อมระบบแฮนด์ฟรีเพียงแค่เตะใต้กันชน รถก็จะเปิดฝากระโปรงให้อัตโนมัติ ซึ่งถือว่าเพิ่มความสะดวกสำหรับคนที่มีของเต็มมือ เข้ามาดูภายในห้องโดยสารกันบ้าง Toyota Travo 2025 ถูกออกแบบภายในให้หรูหราและกว้างขวางขึ้น เบาะนั่งทั้งหมดใช้วัสดุหนังคุณภาพสูง พร้อมระบบระบายอากาศที่เบาะหน้า หน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาด 12.3 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายแถมยังมีระบบนำทางพร้อมกล้องรอบคัน 360 องศาที่แสดงภาพชัดเจนแม้ในที่แสงน้อย แผงคอนโซลกลางได้รับการออกแบบใหม่ให้ใช้งานง่ายขึ้น พร้อมช่องชาร์จไฟ USB-C และ USB-A หลายตำแหน่งรวมถึงแท่นชาร์จแบบไร้สายส่วนพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังแท้ ปรับได้ 4 ทิศทางและมีระบบปรับอุณหภูมิอัตโนมัติแบบ Dual Zone แยกซ้ายขวาเสริมด้วยช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารแถวหลัง ทำให้ทุกที่นั่งนั่งสบายตลอดการเดินทาง Toyota Travo 2025 ยังมาพร้อมเบาะแถวที่ 3 ที่พับเก็บได้แบบแบนราบเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระได้สูงสุด ระบบเบรกมือไฟฟ้าพร้อมออโต้โฮลเพิ่มความสะดวกในการใช้งานในเมือง ระบบเครื่องเสียงจาก JBL ลำโพง 9 จุดให้เสียงใสคมชัดเหมาะกับสายเดินทางไกลที่ต้องการความบันเทิงอย่างเต็มรูปแบบ ในด้านสมรรถนะ Toyota Travo 2025 ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์เบนซิน 2.5 ลิตร Dynamic Force ที่ให้กำลังสูงสุด 204 แรงม้าพร้อมระบบเกียร์ CVT ใหม่ที่ให้การเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลและช่วยประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้น อีกทั้งยังมีรุ่นไฮบริดที่มาพร้อมเครื่องยนต์ไฮบริดเจเนเรชันที่ 5 ให้สมรรถนะที่ดีขึ้นและประหยัดน้ำมันสูงสุดถึง 21 กิโลเมตร ลิตร ระบบกันสะเทือนด้านหน้าแบบ MacPherson Strut และด้านหลังแบบ Torsion Beam ที่ปรับจูนมาใหม่ ให้การเกาะถนนและความนุ่มนวลมากยิ่งขึ้น เหมาะกับทั้งการขับขี่ในเมืองและนอกเมือง รวมถึงระบบควบคุมเสถียรภาพ VSC ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน และระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน Adaptive Cruise Control ด้านความปลอดภัยก็จัดเต็มเช่นเคยกับ Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดที่มาพร้อมระบบเตือนก่อนการชนพร้อมเบรกอัตโนมัติระบบเตือนรถในมุมอับสายตาระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลนพร้อมหน่วงพวงมาลัยอัตโนมัติระบบช่วยจอดอัจฉริยะและระบบตรวจจับผู้เดินถนนในเวลากลางคืน